แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย และคุณ Dark Horizon มากครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
ถอยถอยถอย หนึ่งโอ้หนึ่งทั้งวัน ยี่สิบเอาเลยเต็มที่เริ่มไปเลยหนึ่งสองสาม สี่ห้า ถ้ามึงจะทำอย่างเงี้ยมึงเริ่มไปเลย
เปลี่ยนสาม
เปลี่ยนสาม หนึ่ง สอง สาม ทำอย่างเงี้ยก็เริ่มเลยเริ่มไป ทำอะไรไม่ได้ โอเคมาเริ่มเลย
สอง
เดินจัว ตีแปดพัน
ไม่เลย
เช็คคือไม่มีอะไร จบเทิร์น
ลงครอบหนึ่ง
อือฮึ
หนึ่งสองสาม โอ้ครั้งแรกที่ไม่เจอ
โอ้เย่โอ้เย่ ก็หลายครั้งแล้วนะที่มึงไม่เจอ ครั้งที่แล้วก็ไม่ครั้งที่แล้วก็ไม่เจอเว้ยแต่เป็นเกรดหนึ่งอ่ะ
ถ้าเธอสองลงตัวเนี้ยมันต้องเจอ สี่
เข้าเลย คีเพา สแตนแอนดอร์ ไปเลยมีละเพื่อนคิวตี หมื่น
เข้า
เสือ จบ มึงชอบพีมีประเด็นกับกูเด็กนี่แหละกูจะมีประเด็นกับมึงมั้ง กิฟ กิฟอยู่นอกคลิปนะเดี๋ยวหาว่าแบบไม่วางกิฟ <laughs> มันจะไม่มีที่วางเอา
ต้องเปิดต่อ
นะฮะ
เราจะไม่ลดละ
เจอปะเอ๊ะเจอวะแต่ไม่ใช่แมงช้าง ต้องใส่แมงช้างสามใบมั้ง
น่าจะอย่างนั้น
คิดไปก่อนแป๊บนึง ว่าไงมา
มันล่อ
อะไรวะ
เนี่ย
อ่ะฮะ
สูบเข้าไป
อืม
ตีเลยสิบห้า
เฮ้ย ไม่คิดหน่อยเหรอ
คิดแล้ว
ปล่อย ฮิวไม่ได้ สองหมื่น
สิบเจ็ด
ได้เข้า อุ้ยแมงช้างขึ้นมือ stand and draw ไม่ได้ครับแมงช้างขึ้นมือ แค่นี้นะเอ้ยวางลืมกิฟเลย แค่นี้แหละวางให้มันมีประเด็น เฉยๆอันนี้ต้องตีถึงนะสามหมื่นห้าอยู่นี้จะบวกหนึ่งเค
รวมบูธด้วยไหมพี่
อันนี้ ไม่รวมจ้ะ ลงโซบาร์หนึ่ง แวนบวกห้าพัน จับแท็บ แป๊บนึงนะโซบาร์หนึ่งแวนบวกห้าพันเป็นสิบแปดยี่สิบแปด จับแท็บหนึ่งตัวสามแปด สามแปดบวกแปดสี่สิบหกแวนตีฮิตยิงตีฮิตจั่วสองคี
มันก็คงต้องหยุดไปแค่นั้นแหละ
นี่ก็ พีจีเนาะ
พี จี
คีพลังกูว่าปิวแน่นอน <laughs> โดนลูกนี้พอดีกูว่าหายไปเลย <laughs> จบจบ กูจะทำให้มันหายไปจากจักรวาลนี่ <laughs> จะติดอ่ะรู้จักป่ะ
สกิลสกิลกินเข้าไป
อือฮึ
หกหมื่นห้า
อือฮึ
ไปรอรับทิก
อือฮึ ออกมานอนออกมานอนนอนไปหลับไปให้หมด เออหลับไปหลับไปเออใช้เทคเปล่าร้อนลง
เทคเทคเทค
โตบาส บวกใคร
บวกคนนี้
โอเคบวกหกพันเนาะ ยังไงแดมหนึ่ง
สิบแปดตี
สิบแปดตีเท่ากันนี่ว่า
พี่ยืนสิบแปดเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ห้าพันมันก็เท่ากันนี่ว่า
ตกใจนึกว่ายืนสิบแปด
หมื่นห้า แหวนเข้าครับ
ลองตัว
อ่ะฮะ คีพลัง โอ้กูตกเป็นทิกหมดเลยเว้ย
ดีแล้ว
แต่แต่
หลังๆก็ไม่ต้องมาออก
ดอก เก ถึงเธอแห่งความถูกต้องแล้วสินะ คอสโมบีท ความหนึ่งห้าพันห้าพัน ลง ความหนึ่ง ห้าพันห้าพันแวนเป็นหมื่นแล้วนะตอนนี้แวนตีสามหมื่นแปด แท็บ หมื่นสี่หมื่นแปด อันนี้แท็บจากสกิลแวนนะ สี่หมื่นแปด โอเค
แบบอีกทีไหม
ไม่แท็บไม่แท็บมันแท็บได้ทีเดียวเป็นวัน per turn เฮ้ยไม่ต้องแล้วพอพอแล้ว พุ่งไปเลย
ในพวกแก๊งนกทำไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมันบวกห้าพันแล้วไงลงมาความบวกห้าพันสี่หมื่นแปดบวก แปดพันเป็นห้าหมื่นหก
ไม่เอาเราไม่คุยด้วย
เช็ค หนึ่ง สองมันคือความถูกต้องยังไงล่ะ skill counter blast หนึ่ง counter blast หนึ่งทำอะไรต่อวะ
โดดลงมา
counter blast หนึ่งมันจะ มันคือความถูกต้องยังไงล่ะแถวหน้าบวกหมื่นหมดไอ้นี่บวกสองหมื่น กิฟ ตีสองห้า ตีสองห้า
ตีกันหลัง
หกหมื่นไปห้าห้าหมื่นสาม
กี่คีย์
ไม่มีคิ
เอาเอาเลยเอาเลย
เช็ค คิพลัง
นะ
ไม่มีอะไร
บนหลัง
skill อ่ะ skill ตัวนี้ก่อนเมื่อจบการต่อสู้นำ unit เข้าสู่ soul เลือก retire มึงไปเลย
ไม่ให้จวนเลยเหรอ
อ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งเข้า soul ตี hit เข้า soul จั่วหนึ่ง จบ turn บอกแล้วมันคือความถูกต้องยังไงล่ะ
ความไม่ถูกต้องเลย
justice กระแทกทีหน้าไหมอ่ะต้อง มาวะแมงช้างมาวะแมงช้างอะไรวะ
เลสชี้มังช้าง
อ่าฮะ
ไม่มีอะไรเลยเอาไว้ก่อน
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเฮ้ย
นี่
มดวะ
เลสชี้ตัวหลัง
เอ้ย
มังช้างจะอยู่ต่อไป
กินมดวะ กินมด ตัวกินมดไหมเนี่ย
สกิล
อือหือ
ตื่นได้หมด
เออ
เอ่อ สิบ สี่
อือหือ
ยี่สิบสี่
อือหือ
ตีแหวน
ยี่สิบสี่ขอหมื่นห้า หมื่นห้าเอาไป
สิบเจ็ดตีแหวน
พีจี
ตี
เข้าเลยสองคีเทคใช้เปล่า ต้องกดเทคก่อนเออ
เทคใช้มังช้างคนเดียว
อ่ะ ทิ้งมือ
โซ
โอ้ ทิ้งมือไป เออใช้แมงช้างก่อนเดียว เช็ค จบเนาะ
จบเข้าทรงไอเดม
stand and draw เสียใจจุก เธอนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีความยิ่งใหญ่ของพลังให้เราดูกันอีก
อย่าดูเยอะเลยมันไม่ดีหรอก
ไร กูตีปุ๊บมีสองขี้ทันทีเลยเฮียตีสี่หมื่นสาม พลังแบบท่วมท้น ลงมาละทำตัวเป็นประโยชน์ไปโซบัสหนึ่งแวนบวกอีกห้าพัน
มันจะบวกอีกเหรอ
เออ สี่เป็นสามสี่เป็นแปดแล้วอ่ะ อ่ะไปเลย หมื่นแปดแมงช้าง
อืม
หมื่นแปดแวนแมงช้าง
อืม
อืมกะถือว่าเอาเอาสี่หมื่นแปดแวนการ์ดสองขี
อี
พีจีเนาะ เช็ค หนึ่ง เช็คสองไม่มีอะไรจบเธอ พลังคือทุกสิ่งทุกสิ่งคือพลังซ้ำลูกเบลเลอร์เลย
สกิล
อือฮึ
ดูดเข้ามา
บวกไปสองหมื่นห้า
ลง
อือฮึ
สกิล
อือฮึ
ความสอง
อืม
ไป
เท่าไหร่วะ
นะสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
อือฮึ อือฮึ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองห้าเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดสองห้าห้าสามไอ้ห้าสอง
อ่า
โอ้เข้าเลยความถูกต้องไม่มีพีจี ฮิว ตาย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 